การที่พระอำนาจที่อยู่ในมือพระมหากษัตริย์ก็ดีอยู่แล้ว หรือ ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ก็ควรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ พระมหากษัตริย์เนี่ยพระราชทานเอง ราษฎรนั้นไม่ควรจะมีสิทธิ์ในการที่ไปแย่งยึดเอามา ดังนั้นคนกลุ่มนี้เขาก็จะไม่เห็นด้วยเขาจะนะรวมตัวกันก็คัดค้านการปฏิวัติคัดค้านการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มาตั้งแต่ต้น ซึ่งต่อมาเนี่ยกลุ่มนี้เขาจะเรียกกันรวมกันว่ากลุ่มนิยมเจ้านะฮะ ความขัดแย้งหลักเนี่ยมันอยู่ที่ตรงอุดมการณ์ก็คือถ้าสมมติว่ากลุ่มคณะราษฎรเนี่ยเขาคิดว่าอำนาจสูงสุดจะต้องเป็นของราษฎรทั้งหลายของประชาชนแล้วประชาชนเนี่ยเป็นผู้ใช้อำนาจนะฮะ ผู้นิยมเจ้าหรือผู้อนุรักษ์นิยมใหม่เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ถึงขนาดว่าเขาจะเอาสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับมา 100% เพียงแต่สิ่งที่เขา concern หรือสิ่งที่เขากังวลคือเรื่องพระราชอำนาจ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความพยายามในการเสนอ เรื่องพระราชอำนาจเนี่ยนะที่ว่าจะต้องถวายพระราชอำนาจกลับคืนแก่ในหลวงเนี่ยให้สมพระเกียรติ แต่คราวนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องการถวายพระราชอำนาจหรือการที่ยินยอมให้ในหลวงเนี่ยจะต้องมีพระราชอำนาจเนี่ยคราวนี้มันไม่จบสิฮะเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขชัดเจนว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะ ในหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยควรจะมีพระราชอำนาจขนาดไหน ดังนั้นเมื่อเวลามันผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้นิยมเจ้าหรือผู้อนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับเขาตั้งใจว่าถวายพระราชอำนาจเนี่ยเอาให้มากๆไว้ก่อน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยผมคิดว่าตรงนี้ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาหลักที่ยืดเยื้อต่อมาผมคิดว่า ถ้าเราดูจากรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะครับที่เรามีมา 17-18 ฉบับเนี่ยเราจะเห็นเรื่องนี้ได้ดีว่า พระราชรัฐธรรมนูญฉบับต่อมาที่ร่างมาตามลำดับ นับตั้งแต่2490 90เป็นต้นมานั้นจะค่อยๆเพิ่มพระราชอำนาจทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย นะครั้งหนึ่งเนี่ยนะที่มันไม่มีพระราชอำนาจอันนี้เนี่ยก็มียกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างเช่นนะฮะ ข้อบัญญัติว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์ เมื่อ 2475เนี่ยได้กำหนดไว้ว่าการสืบสันตติวงศ์นั้นให้เป็นไปตามกฎมณเฑียรบาลแล้วก็ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ต่อมาก็ นะได้มีการลดเนื้อหานี้ลงก็คือลดเหลือเพียงแค่ นะเป็นไปตามกฎมณเฑียรบาลแล้วก็ให้สภาผู้แทนราษฎรรับทราบนะต่อมาก็ได้มีการกำหนดว่ากฎมณเฑียรบาลนั้น สภาแก้ไม่ได้เป็นพระราชอำนาจอะไรต่ออะไรตัวนองนี้ครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะว่านี้ คือในที่สุดเราก็จะเห็นนะจากแต่เดิมเราไม่มีองคมนตรี นะครับ2492เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการตั้งองคมนตรี ต่อมาเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับต่อมาก็ตั้งองคมนตรีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนปัจจุบันเนี่ยนะครับมีคณะองคมนตรี18ท่านประธาน1ท่านเป็นทั้งหมด19ท่าน องคมนตรีเหล่านี้เนี่ยเมื่อได้รับการแต่งตั้งก็เป็นตลอดชีวิตไม่มีการเกษียณ มีอภิสิทธิ์มีสิทธิพิเศษต่างๆมากมายมหาศาล นะ การแต่งตั้งถอดถอนขึ้นกับพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นนะการเส้นทางเดินของการฟื้นพระราชอำนาจนะฮะและนี้สุดนะพระราชอำนาจที่ฟื้นขึ้นมานี่เองเนี่ยมันก็สร้างกลุ่มคนกลุ่มใหม่ที่เป็น คล้ายๆก็เป็นผู้ที่จะอาจจะอ้างตัวว่าถืออำนาจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาจารย์ปรีดีเรียกคนพวกนี้ว่าเป็นพวกผู้เกินพระราชาคือร้ายอยู่กับพระราชาตัวจริงนะครับ มันก็เลยทำให้อย่างนี้นะครับ นะความขัดแย้งทางการเมืองมันก็เลยสลับซับซ้อนแล้วมันก็เลยมีปัญหามากขึ้นทุกทีทุกที นะประกอบกับ การรัฐประหารของทหารก็ กลายเป็นตัวการร้ายอีกอันหนึ่งที่ทำให้ประชาธิปไตยของไทยนั้นสะดุดนั่นก็ต้องล้มลุกคลุกคลานเรื่อยมาครับ
ครับอาจารย์นครินทร์ครับตกลงเกิดอะไรขึ้นหลังจาก 2475 ปฏิวัติสยามบอกว่าจะอภิวัตสยามทำไมเดินต่อไปไม่ได้ครับอาจารย์
ผมคิดว่ามันมีปัจจัยที่อยู่ในโครงสร้างของคณะราษฎรเองและปัจจัยที่เกิดขึ้นภายหลังที่เรา มันอยู่เหนือการควบคุมของคณะราษฎรนะครับผมว่าโครงสร้างภายในเองเราต้องเห็นภาพนะครับว่าเรามีสภาผู้แทนราษฎรชุดแรก แต่งตั้งทั้งหมด70 คนนะครับถ้าเราดูเนื้อหาจาก70 คนเนี่ยเราจะเห็นข้อจำกัดมากว่าคณะราษฎรเป็นคนที่ไม่ค่อยมีพวกเลยนะครับต่อมามีการเลือกตั้งแต่โครงสร้างของสภาผู้แทนราษฎรไทยนะครับเลือกตั้งครึ่งสภาแต่งตั้งครึ่งสภานะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างจริงๆของประชาธิปไตยนะครับในระยะเริ่มแรกเนี่ยเป็นโครงสร้างที่อาจจะเรียกว่า มันเป็นประชาธิปไตยที่มีข้อจำกัดเพราะว่ามีการแต่งตั้งแล้วเรื่องการแต่งตั้งเหล่านี้เป็นข้อพิพาทใหญ่ว่าใครจะแต่งตั้งนะครับเพราะแต่งตั้งนี้บางส่วนก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจของคณะราษฎรโดยสมบูรณ์ก็มี 7-8 คนนะครับคณะราษฎรพิจารณารายชื่อคนที่แต่งตั้งแต่บางส่วนก็จะเห็นว่าเรื่องนี้ที่จะแต่งตั้งนี้ควรจะกราบถวายบังคมทูลเสียก็เป็นเรื่องข้อพิพาทกันเพราะฉะนั้นโครงสร้างของคณะราษฎรก็มีข้อจำกัดรวมทั้งมีเรื่อง ปัญหาเรื่องการกบฏบวรเดชเรื่องของข้อขัดแย้งโดยการตั้งศาลพิเศษขึ้นปราบปรามทางการเมืองมีการขยายบทเฉพาะการในสมัยถัดมาของพิบูลอันนี้เป็นปัญหาโครงสร้างภายในคราวนี้ปัญหาที่อยู่นอกเหนือการควบคุมบางอย่างซึ่งเราอาจจะโทษ หรือว่ากล่าวร้ายคณะราษฎรไม่ได้เช่นเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับพอเกิดขึ้นมาก็มีผลกระทบอย่างมากกองทัพ นะฮะซึ่งเดิมเนี่ยมีจำนวนไม่มากนักนะ 3-4 หมื่นก็ขยายขึ้นไปเป็น 3-4 แสนเพราะมีกองทัพส่วนหนึ่งต้องไปรบที่เชียงตุงด้วยไปรบที่ชายแดนด้วยรวมทั้งเรื่องสงครามเย็นนะปัญหาเรื่องสงครามเย็นปัญหาเรื่องสงครามอินโดจีนการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์นะครับเราปฏิเสธข้อเท็จจริงข้อนี้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของคณะราษฎรแต่มันก็ทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันบานปลายออกไปทำให้เป็นตัวอุปสรรคเป็นทำให้การอภิวัตนะถ้าเราจะเรียกนะพอใจที่จะเรียกการอภิวัตมันไม่ได้เป็นไปตามแผนเพราะมันมีเรื่องบางเรื่องที่มันเกินกว่าที่สมัยนั้นจะคาดคิดได้นะครับ
ครับอาจารย์สุลักษณ์ฮะทำไมการอภิวัตสยามในปี 2475 มันไปไม่ตลอดรอดฝั่งฮะ
สองประเด็นหลัก
กลับ
หนึ่ง 27 มิถุนายน ธรรมนูญการปกครองฉบับแรกให้ทุกคนเท่าเทียมกันหมดในทางกฎหมาย แต่อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นมันสมองคณะราษฎรเห็นว่าไม่เพียงพอ ต้องให้มีการเท่าเทียมทางเศรษฐกิจด้วย จึงเสนอ ร่างเค้าโครงเศรษฐกิจ ถ้ารับร่างเค้าโครงอันนี้ ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจจะเป็นไปได้อันนี้ผมว่าเนื้อหาประชาธิปไตยอยู่ตรงนี้แต่อันนี้ถูกปฏิเสธ โดย ชนชั้นปกครองเวลานั้นแต่มีต้องถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์ถูกไล่ออกนอกประเทศ นี่ผมว่าเป็นข้อต้นเลยแต่เมื่ออาจารย์ปรีดีกลับมาแล้ว จริงอยู่ พิบูลสงครามพยายามตั้งตัวเป็นเผด็จการมากขึ้นทุกที แต่อย่างน้อยประชาธิปไตยโดยรูปแบบคงอยู่ได้ตลอดตั้งแต่ 2475 ถึง 2490 แม้จะมีเผด็จการแม้จะมีสงครามโลกครั้งที่สอง พิบูลสงครามรวบอำนาจขนาดไหนก็ตามแต่รัฐสภาเอาพิบูลสงครามออกจากตำแหน่งนะครับ
กลับ
แพ้โหวตในสภานะเพราะโดยเนื้อหาสาระประชาธิปไตยดำเนินมาได้มาสะดุดจริงๆหนึ่งกรณีสวรรคต และเป็นข้ออ้างให้เกิดรัฐประหาร 2490 อันนี้แหละครับ ที่ปรีดีพนมยงค์เป็นคนชั่วร้ายไปเลยทั้งที่เป็น
กลับ
พูดกันอย่างพม่าหรืออย่างเวียดนามนี่ เป็นบิดาของประชาธิปไตยทีเดียว
กลับ
และเป็นผู้ที่สามารถกู้เอกราชของไทยไว้ได้เพราะทำเสรีไทย เมืองไทยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นทั้งที่เราไปประกาศสงครามกับอังกฤษกับฝรั่งเศสกับอเมริกันเพราะ อีกนายหนึ่งเป็นผู้ที่ ปลดแอกให้บ้านเมืองด้วยสองอันเลยครับ แต่เพียงผิดพลาดนิดเดียว ไม่รอบคอบในกรณีสวรรคต ถูกโจมตีถึงก็มีคนไปกล่าวในโรงหนังว่าปรีดีฆ่าในหลวง
กลับ
นะ และก็ต้องถูกอเปหิไป อยู่เมืองจีน 21 ปีอยู่ฝรั่งเศสอีก 30 กว่าปีตายที่ฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีเวลานั้นพูดคำเดียวเขาก็เสียใจ นายกรัฐมนตรีเวลานั้นคือประธานองคมนตรีเวลานี้นะครับ
กลับ
อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยถ้าตราบใดที่เราเนรคุณคนอย่างปรีดีไม่เอาเนื้อหาสาระ ของปรีดีมาใช้ไม่มีทางประชาธิปไตยจะฟื้นคืนขึ้นมาได้
กลับ อาจารย์ธำรงศักดิ์ครับเป็นนักประวัติศาสตร์ทำไมประวัติศาสตร์ในช่วง 2475 และต่อเนื่องต่อจากนั้นเนี่ยมันถึงไม่ถูกบรรจุเข้าสู่การศึกษากระแสหลักของประเทศไทยต้องมานั่งอ่านหนังสือที่อาจารย์เขียนกันอยู่นะฮะขายก็ไม่กี่เล่มเนี่ยฮะ
ครับข้ออ้างการปฏิวัติรัฐประหารและกบฏในการเมืองไทยนะครับ
ครับ
มีทั้งหมดหลัง 2475 รวมจากข้อเสนอของผมก็คือ 25 ครั้ง เฉลี่ย 3 ปีกว่ามี 1 ครั้ง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเป็นสิ่งปกติ <laughs> นะครับจากอดีตที่ผ่านมาทำไม เรื่องราวของคณะราษฎรและการปฏิวัติ 2475 ไม่อยู่ใน ตำราเรียนไม่ถูกจดจำมากนัก 2 ประเด็น ประเด็นที่ 1 นะครับ แนวความคิดที่ว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นได้ล้มลงในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เมื่อล้มลงแล้วทุกอย่างก็ยุติ นี่เป็นแนวคิดที่ผิดพลาดอย่างมาก เรามักจะคิดว่าคนที่เคยมีอำนาจพอล้มลงแล้วจะไม่ต่อสู้เพื่อพิทักษ์อำนาจและผลประโยชน์นะครับ ดังนั้นเราจึงมองไม่เห็นฉากของการต่อสู้ต่อเนื่องมา ระหว่างสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าระบอบเก่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์กับระบอบใหม่ของคณะราษฎรและประชาธิปไตย การต่อสู้นี้ใช้กลยุทธ์กันทุกวิถีทาง เช่น การรัฐประหารครั้งแรกของพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ใช้กฎหมายเล็กที่สุดคือกฤษฎีกา ไปหยุดรัฐธรรมนูญ และใช้กฤษฎีกาฉบับนี้นะครับล้มรัฐบาลของตนเอง แล้วแต่งตั้งให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วให้ตนเองนั้นสามารถออกกฎหมายได้ พระยามโนปกรณ์เท่ากับอะไรล่ะ หลังจากที่ใช้กฤษฎีกาฉบับนี้ เท่ากับเผด็จการคนแรกของสังคมการเมืองไทยเลย เป็นการยึดอำนาจโดยนักกฎหมายนะครับ เรามักจะนึกถึงการยึดอำนาจโดยกองทัพรถถังนะครับ แต่ที่จริงแล้วสังคมการเมืองไทยนี้ใช้ทุกวิถีทางในการที่กำจัดศัตรูทางการเมือง เช่น เมื่อพระยามโนยึดอำนาจเสร็จ พระยามโนก็ออกกฎหมายฉบับแรก คือกฎหมายคอมมิวนิสต์นะครับ โดยตนเองเป็นคนเซ็นเอง นับตั้งแต่นั้นมาสังคมไทยจึงมีกฎหมายคอมมิวนิสต์ไว้ปราบปรามผู้คนตลอดมานะครับ ดังนั้น หลังจากนั้นคณะราษฎรยึดกลับและฝ่ายเจ้าก็ยึดกลับอีกในคราวกบฏบวรเดช ฝ่ายเจ้าเรียกตัวเองว่าคณะกู้บ้านกู้เมืองนะครับ ดูเหมือนจะคุ้นๆนะครับ เพราะฝ่ายเจ้ามองว่าคณะราษฎรทำให้บ้านเมืองพัง จึงกู้บ้านกู้เมือง แต่ฝ่ายคณะราษฎรเชื่อว่าตนเองทำให้บ้านเมืองศิวิไลต่างหาก นี่คือการปะทะกัน ดังนั้นผมคิดว่าประเด็นแรกก็คือ เราอย่าคิดว่าพลังของระบอบเก่า เครือข่ายของระบอบเก่า ผลประโยชน์ของระบอบเก่า ได้ล้มลงไปในวันที่ 24 มิถุนายนมันยังต่อสู้และพลิกฟื้นสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา และได้ชัยกลับมาหลังการรัฐประหารปี 2490 นั่นคือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2นะครับ ภายใต้บริบทของ หลังการปฏิวัติ 2475 นะครับ ก็คือบริบทของสงครามโลกนะครับ และสงครามเย็นต่อมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน 30-40 ปีเนี่ย มันทำให้ทหารนะครับได้กลายเป็นผู้นำทางการเมืองชิงการนำจากฝ่ายประชาราษฎรหรือว่าฝ่ายพลเรือน ผู้นำย่อมนะครับอิงแอบกับข้ออ้างของการปฏิวัติ ข้ออ้างที่สำคัญในการรัฐประหารที่สำเร็จ 12 ครั้ง คือข้ออ้างเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าข้ออ้างเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ข้ออ้างเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์นะครับ ข้ออ้างเกี่ยวกับการคอร์รัปชันกลายเป็นนะครับข้ออ้าง อันโอชะของการที่ทหารจะรักษาสถานภาพ และเมื่ออ้างสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้สังคมไทยเนี่ยปราบปรามประชาราษฎรอยู่ตลอดเวลา เมื่อปราบปรามประชาราษฎรนะครับและการต่อสู้ระหว่างระบอบเก่าระบอบใหม่หลัง 2490 เรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิวัติ 2475 และคณะราษฎรก็ค่อยๆสาบสูญไป ยกตัวอย่างเช่น 2 วัน วันที่ 24 มิถุนายนเป็นวันชาตินะครับและสถาปนาให้เป็นวันชาติที่สำคัญตั้งแต่ปี 2482 เป็นวันชาติและเฉลิมฉลองเอกราชอันสมบูรณ์แต่วันชาตินี้เกิดขึ้นมานะครับสังคมไทยมีวันตายของวันชาติด้วย และในที่สุดปี 2503 วันชาติ 24 มิถุนาก็ตายปัจจุบัน เรามีวันชาติหรือเปล่านั่นคืออันที่หนึ่งทำไมต้องตายวันชาติต้องตาย อย่างที่สองวันที่ 10 ธันวาคมซึ่งปัจจุบันเป็นวันหยุดของเรา วันที่ 10 ธันวาคมปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูในปฏิทินนะครับปฏิทินแบบเยาวราชที่ฉีกเป็นแผ่นๆนะครับจะเขียนว่าวันที่ 10 ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเป็นปฏิทินรุ่นใหม่จะเขียนว่า 10 ธันวาคมวันพระราชทานรัฐธรรมนูญวันหยุดสำคัญของชาติยังมีชื่ออยู่2ชื่อนะครับมีความหมายว่าสังคมไทยนี้มีปัญหาเกี่ยวกับประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญแน่ๆดังนั้นเรื่องราวของคณะราษฎรนะครับซึ่งเริ่มต้นว่าคณะราษฎรคือผู้ที่นำมาซึ่งระบอบของรัฐธรรมนูญระบอบรัฐสภาแต่เราจะพบว่าที่หน้ารัฐสภาไม่มีอนุสาวรีย์ของคณะราษฎร
ครับ
แพ้อย่างสิ้นเชิง
ครับ ครับอาจารย์ชยันศึกษาประวัติศาสตร์อังกฤษมาค่อนข้างมากอาจารย์เทียบเคียงกับประวัติศาสตร์ไทยช่วง 2475 อาจารย์เห็นความเหมือนความแตกต่างและก็อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
โอ้ยถ้าจะเทียบอังกฤษกับไทยประเทศเดียวไม่พอครับ มันต้องเอายาวเลยนะครับ
เอายาวเลยครับอาจารย์
อังกฤษสวีเดนเดนมาร์กดีกว่า
ครับ
ต่อคำถามที่คุณพิญโยถามมาก่อนหน้านี้ว่าอภิวัต80 ปีของเรา คุณพิญโยใช้คำว่าอะไรนะฮะ
อภิวัตสยามทำไมมันไปไม่ตลอดรอดฝั่งครับอาจารย์
ไปไม่ตลอดรอดฝั่ง
ครับ
ถ้าดูปีที่ 80 ของอังกฤษคืออังกฤษเนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่ามีปัญหากับในการที่จะ ล้มระบอบที่อำนาจอยู่ในมือคนคนเดียวนะครับ ชัดเจนคือปีคศ 1649 นะครับ พระเจ้าชาลส์ที่ 1 ถูกตัดศีรษะถูกลงโทษนะฮะ ในสวีเดนนี่ก็คือคศ 1849 แต่ไม่มีการตัดหัว ก็เหมือนคล้ายๆของเราเลยแหละ